บัดนี้งูนั้นฉลาดหลักแหลมกว่าสัตว์ป่าใดๆแห่งท้องทุ่ง ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้และมันกล่าวแก่หญิงนั้นว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าพวกเจ้าต้องไม่กินจากต้นไม้ทุกชนิดแห่งสวนนี้ และหญิงนั้นกล่าวแก่งูว่า พวกเราสามารถกินผลของต้นไม้ทั้งหลายแห่งสวนนี้ได้ แต่ผลของต้นไม้ต้นนั้นซึ่งอยู่ท่ามกลางสวนพระเจ้าได้ตรัสว่าพวกเจ้าต้องไม่กินจากมันและพวกเจ้าต้องไม่แตะต้องมันเกรงว่าพวกเจ้าจะตาย และงูนั้นกล่าวแก่หญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะว่าพระเจ้ารู้อยู่ว่าในวันนั้นที่พวกเจ้ากินจากต้นไม้นั้นตาของพวกเจ้าก็จะสว่างขึ้น และพวกเจ้าจะเป็นเหมือนพวกพระซึ่งรู้จักความดีและความชั่วร้าย และเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นเหมาะสำหรับเป็นอาหารและมันสบายตาและเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่น่าปรารถนาเพื่อทำให้คนหนึ่งเกิดปัญญานาง จึงเก็บผลจากต้นไม้นั้น และได้กินและส่งให้สามีของนางที่อยู่กับนางด้วยและเขาได้กิน และตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้นและเขาทั้งสองรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่และเขาทั้งสองก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บรวมกันและทำพวกเครื่องปกปิดสำหรับตนเอง และเขาทั้งสองได้ยินพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ในเวลาเย็นของวันและอาดัมกับภรรยาของเขาได้ซ่อนตัวจากพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าในท่ามกลางต้นไม้ทั้งหลายแห่งสวนนั้น และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงเรียกอาดัมและตรัสแก่เขาว่าเจ้าอยู่ที่ไหน และเขาทูลว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวน และข้าพระองค์ก็กลัวเพราะว่าข้าพระองค์เปลือยกายอยู่และข้าพระองค์ได้ซ่อนตัวเสีย และพระองค์ตรัสว่าใครได้บอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายอยู่เจ้าได้กินจากต้นไม้นั้นแล้ว หรือซึ่งเราได้บัญชาเจ้าไว้ว่าเจ้าไม่ควรกิน และชายนั้นทูลว่าหญิงนั้นซึ่งพระองค์ได้ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์ นางได้ให้ข้าพระองค์จากต้นไม้นั้น และข้าพระองค์จึงได้กิน และพระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสแก่หญิงนั้นว่า เจ้าได้ทำอะไรลงไปนี่และหญิงนั้นทูลว่างูนั้นได้ล่อลวงข้าพระองค์และข้าพระองค์จึงได้กิน และพระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสแก่งูนั้นว่า เพราะเจ้าได้กระทำเช่นนี้เจ้าจึงถูกสาปแช่งเหนือกว่าบรรดาสัตว์ใช้งานและเหนือกว่าบรรดาสัตว์ป่าแห่งท้องทุ่งเจ้าจะเลื้อยไปบนท้องของเจ้าและเจ้าจะกินผงคลีดินตลอดวันเหล่านั้นแห่งชีวิตของเจ้า และเราจะให้ความเป็นศัตรูกันอยู่ระหว่างเจ้ากับหญิงนี้ และระหว่างเชื้อสายของเจ้ากับเชื้อสายของนางเชื้อสายของนางจะทำให้หัวของเจ้าฟกช้ำ และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของท่านฟกช้ำ พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความระทมทุกข์ของเจ้าและการตั้งครรภ์ของเจ้าให้มากขึ้น ในความเจ็บปวด เจ้าจะคลอดบุตรหลายคน และความปรารถนาของเจ้าจะมีต่อสามีของเจ้า และเขาจะปกครองเหนือเจ้า และพระองค์ตรัสแก่อาดัมว่า เพราะเจ้าได้ตั้งใจฟังเสียงของภรรยาเจ้าและได้กิน จากต้นไม้นั้น ซึ่งเราได้บัญชาเจ้าไว้โดยกล่าวว่า เจ้าต้องไม่กินจากต้นนั้นแผ่นดิน จึงถูกสาปแช่ง เพราะเห็นแก่เจ้าในความทุกข์ยาก เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินนั้นตลอดวันทั้งหลายแห่งชีวิต แผ่นดินจะงอกบรรดาหนามและผักที่มีหนามแก่เจ้าด้วย และเจ้าจะต้องกินผักแห่งท้องทุ่ง ในเหงื่อไหลโสมหน้าของเจ้าเจ้าจะต้องหากินอาหารจนกว่าเจ้ากลับไปสู่ดิน เพราะเจ้าได้ถูกเอามาจากดิน เพราะเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับไปสู่ผงคลีดิน และอาดัมเรียกชื่อภรรยาของเขาว่าเอวา เพราะว่านางเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทุกคน พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงทำพวกเสื้อคลุมแห่งหนังสัตว์ให้แก่อาดัมและภรรยาของเขาด้วย และทรงสวมใส่ให้เขาทั้งสอง และพระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสว่า ดูเถิดมนุษย์ได้กลายมาเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว ที่รู้จักความดีและความชั่วร้าย และบัดนี้เกรงว่าเขาจะยื่นมือของตน และหยิบจากต้นไม้แห่งชีวิตและกิน และมีชีวิตอยู่ตลอดไป เหตุฉะนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าจึงทรงส่งเขาออกไปจากสวนเอเดน เพื่อทำไร่ไถนาในที่ดินที่เขาได้ถูกเอามาจากนั้น ดังนั้นพระองค์จึงทรงไล่มนุษย์ออกไปและพระองค์ทรงตั้งพวกเครูบไว้ทางทิศตะวันออกของสวนเอเดน และตั้งดาบเพลิงเล่มหนึ่ง ซึ่งหมุนได้รอบทิศทางเพื่อป้องกันทางเข้าไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิต